พาเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวของน้องๆเบมอนกันเล็กๆน้อยๆและก็ทาง Account Baby Monster Account อย่างเป็นทางการของ YG ได้มีการปล่อยรูปภาพถ่ายเบื้องหลัง LIKETHAT Performance Video นะคะมาให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันก่อนอื่นเลยจ้าล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาค่ะว่าน้องๆ Baby Monster มีไลน์อัพไปแสดงที่งาน Tencent TMEA ซึ่ง TMEA ค่ะก็คือย่อมาจาก Tencent Music Entertainment Award Offline Indoor Music Festival ที่มาเก๊าค่ะทุกคนเดือนหน้า ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของจีนเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยจะเป็นหนึ่งในไลน์อัพใช่ไหมคะ งานนี้สถานที่จัดก็คือ Galaxy Arena Macau China โดยจัดวันที่ 20 กรกฎาคม 2024 ซึ่ง Galaxy Arena Macau China ความจุอยู่ที่ 16,000 ที่นั่งกันเลยทีเดียว สุดยอดปังจริงๆ รอติดตาม Performance ของน้องๆ บนเวทีกันได้เลยค่ะ เวทีใหญ่มากเลิศมากๆเลยค่ะบอกว่าตรงกับ 20 กรกฎาคม 2567 โดยงานนี้เป็นงานประกาศรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของจีนนะเพื่อนๆ มีแต่ตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยนะที่จะเข้าร่วม โอ้โห เด็กๆของเราจะได้เฉิดฉายแล้วค่ะ จะไปบุกจีนแล้วจ้ะล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆเบมอนกันด้วยนะคะ ต่อมาหลังจากที่ฟังเรื่องราวปังๆไปแล้วขออนุญาตพาเพื่อนๆไปบีดรูปภาพน้องๆกัน YG โปรโมทฉ่ำล่าสุด YG เขาได้ลงรูปภาพของน้องๆเบมอนที่เป็นโมเมนต์ตอนที่น้องๆถ่าย LIKETHAT Dance Performance Video นั่นเอง มีหลายภาพมากๆเลยจ้า แต่ละคนก็คือสวยสับกันจริงๆนะ รักใครชอบใครก็ฝากเชียร์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมว่ามีภาพอะไรบ้างก็ไล่ไปตั้งแต่น้องๆทำ challenge ในสตูดิโอได้เห็นทั้งภาพเดี่ยวและก็ภาพกลุ่มนะ คือสวยกันมากๆเลยจ้า นี่น้องชิกิต้าของเราผมหยิกๆนะคะทำสีอยู่นะช่วงนั้น การแต่งหน้าก็น่ารักมาก คนสวยค่ะมากค่ะลูก อาสาก็คือสวยจ้ะน้องแพรชู2นิ้ว น้องรุกะจังหวะนี้คือนางแบบเฟอร์ตาเฉียวคมมากๆ น้องแพรก็คือมีการยิ้มหลับตาแต่ว่าโคตรสวยเลย คนอะไรเนี่ยถ่ายรูปยังไงก็สวยหลับตายังสวย ต่อมาน้องอาสาก็มีการเอานิ้วนะคะจับคางเบาๆจ้ะเลิศเวอร์โอ้โหน้องอายอนน่ารักจริงๆเลยนะ ชุดนี้คือส่งน้องมากๆเลยจ้ะน้องรามิก็สวยมากๆ น้องโรราก็นางฟ้าสุดๆ น้องชิกิต้าก็ขี้เล่นขี้เล่นนะคะเต้าเด็กแล้วก็ชิกิต้าเซลฟี่ภาพนี้จ้ะสวยจึ้งตาแตกจริงๆเลย โดยวันนี้ช่างแต่งหน้าให้กับน้องชิกิต้านะคะ ก็คือมีการปั่นแก้มโดยเน้นสีชมพูมากๆทำให้ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารัก สรุปว่าเป็นโมเมนต์ช่วง LIKETHAT แหละทุกคน แต่ว่าสวยจริงๆ ถ้าหากว่าทำ photocard ออกมานี่ก็คาดว่าน่าจะโซเอานะคะ เพราะว่าเป็นรูปภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไรก็จะมีแค่ทาง YG เขาปล่อยออกมาแหละ อย่างไรก็ฝากไปฟังเพลง LIKETHAT ของน้องๆกันเยอะๆ ต่อพูดถึงเรื่อง LIKETHAT แล้วหลังจากที่น้องๆเบมอนไปออกรายการ M Countdown ในช่วง 13 มิถุนายน 2567 ตามเวลาเกาหลีใต้ใช่ไหมคะ ก็ได้ชม Performance ไปแล้ว โดยเฉพาะ fancam ของน้องๆที่ M Countdown เขาได้ปล่อยออกมาบอกเลยว่าจึ้งมากๆฝากไปติดตามด้วยนะคะ ล่าสุด M Countdown เขาได้มีการรวบรวมโมเมนต์ของน้องๆเบมอนในช่วง Ending Fairy บอกเลยว่าน่ารักใจเจ็บมากมายนะ เป็นกล้องด้านหน้าค่ะทุกคนคือเลิศมากแต่ละคนก็ฝากเข้าไปชมกันด้วยนะคะ นอกจากนี้ล่าสุดเกี่ยวกับรูปภาพโปรโมทเมื่อวานเราได้เห็นไปภาพพวดสำหรับก่อนขึ้นรายการใช่ไห ทาง M Countdown เขาได้ปล่อยออกมา ล่าสุดอันนี้เป็นภาพจากทาง YG ปล่อยรูปของน้องๆทาง Weverse สวยมากๆเลยน้องชิกิต้าสวยมีเสน่ห์ชุดขาวเข้ากับน้องแต่ละคนคือปังจึ้งเมื่อวานเหมือนกับรายการเนี่ยมีการคุมโทนขาวอะนะหลายๆวงเลยนะมีการใส่ชุดสีขาวไม่รู้ว่านัดกันหรือเปล่าแต่ก็ได้เห็นความสวยความจึ้งนางฟ้าของแต่ละคนออร่าจัดเต็มนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพล่าสุดนะที่ทาง YG ปล่อยออกมาให้ได้ชมสำหรับการไปขึ้น M Countdown เมื่อวานวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ตามเวลาเกาหลีค่ะนี่ภาพรวมแก๊งนะคะเป็นแก๊งนางฟ้าชัวร์ๆมีแต่คำว่าสวยเต็มไปหมดเลยรักน้องๆเบมอนที่สุดเลยจ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาเมาส์มอยล่าสุด YG เขาได้ปล่อยรูปภาพให้ได้ชมกันเบื้องหลังการถ่าย LIKETHAT ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์ลง TikTok หรือว่าเด็กๆเต้น LIKETHAT ก็น่าจะเป็นช่วงวันที่น้องๆอัด LIKETHAT นะคะและก็มีการปล่อยสู่สาธารณะสำหรับ Dance Performance Video